สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าๆนะครับผม นี่ครับ กับบรรยากาศยามเช้าๆของทีมงานโทนหนึ่งนะครับ เดี๋ยววันนี้มาดูซิมืออามน้อยนะครับ จะได้กับข้าวเช้าหรือเปล่า เอ้า หมอยังไม่กลับบ้านอีกเหรอ
เดี๋ยวก่อนกลับมาตกปลาก่อน ปลากลับไปกินที่บ้าน
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับผม ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น
ปลานิลกินได้กินสองท้อง ตัวเล็ก
ตัวเล็ก ตัวใหญ่มับเดียวแล้ว
ปลา
ว่านหัวหันอยู่บ่
ไม่ทันรู้ รู้หัวหัว
นี่ก็เช็ครถเสร็จแล้วครับรถผม เช็คเสร็จแล้ว พร้อมจดงานครับ เอาลองถอย
เตรียมมุตึก
ขยำอัดดัง นี่ครับที่อาบน้ำของทีมงานเรานะครับ อย่าลืมมาคันออกด้วยนะทง เนี่ย วันนี้ก็วันที่15แล้วครับ
ไวเหมือนผม
ฝุ่นนี่เกาะเต็มแน่นอนเลยทงนี่น้ำค้างมันยังไม่นี่เนาะ ข้างๆรถอะ เดี๋ยวไปดูหม้อข้าวนะครับผมหุงข้าวไว้ โอ้หมาก็เยอะเหลือเกิน นี่ครับ หุงข้าวเป็นนะครับผมหุงข้าวเป็นทำข้าวเป็น เดี๋ยวไปดูหมอผีก่อน แก๊สตื่นยังวะ แก๊ส แก๊ส ตื่นยังวะ
แล้ว
ฮะ
ตื่นแล้ว
นั่นคือเปิดประตูไว้อย่างงี้สิวะ มันยังนอนอยู่นี่หว่า ให้ปลาทองไว้ ฮะ
อยู่
โอ้ยตายเลย มันกระเพาะมันบางละ เศร้ากิน เศร้ากินก้อนแนวขาวๆอ่ะ
ไม่ชอบดีนะ
จันชูเอาโรคให้หรือเปล่า จันชูเอาโรคให้ต้อมเหรอ
อะไร
เป็นเหมือนอะไรนะตอนกินหนักๆแล้วปวดท้องอ่ะ
ปวดท้อง
เออ มันเหมือนจันชูเป็นอ่ะ
เป็นลำไส้บีบ ได้ต้องขี้ออกไปเยอะ ถ้ามันขี้มันจะปวดอยู่ไง ว่าไงอา พี่จะตัวเวลา
ป้าไม่พี่จอน
มันคือตอดเงียบเงียบเงียบอยู่ว่าแต่ว่ากินว่ะ
ตัวใหญ่ต้อง ครับตัวใหญ่
เป็นไงนู้นนะ
นู้นฝั่งนู้น
ไปเดินตกอยู่นู้น
อามต้องเดินตรงนี้ ตอนนี้มันได้ยินเสียงเครื่องรถอยู่
เออดับเครื่อง
ในพื้นที่เราก็ตอก เราเทเนี่ย
ฝรั่งเท่งไหนวะเด้ โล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  เดินเดินเดิน โลโลเดินเดินเดินมีเรื่องแล้ว โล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  โลโลโล โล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  ลมยังไม่เต็มครับ เดี๋ยว เจ็ด เราจะเดินไปไหนมาไหน หนาวไหมทง ฮะ หนาวไหม
มันแค่เย็นเฉยๆ
เนี่ย เสียงอาบตอนกลางคืนยังดีกว่าเสียงอาบตอนเช้าเลยโอ้ขนาดไม่หนาวเลยสั่นทำไมอ่ะ
ผมก็คนถูหน้าอยู่นะนะ
โอ้สั่นเซยว่ะ
เดี๋ยวตัดยอดก่อนเด้อ เอาดินไปแต่ว่าให้รถไถอ่ะ ขึ้นไปตัดยอดทางแล้วเราเอาไปต่อ ดินเทให้สุด
อืม
สุดเสร็จปุ๊บเนี่ย พอเราข้ามไปฝั่งนู้นได้ใช่ไหม เราข้ามไปฝั่งนู้นได้ ไอ้ถ้าเราเดินข้ามสะพานไม้มันจะมีหลักแดงอยู่ใช่ไหม
ผมเห็นแล้วผมหูแล้ว
เออเราไม่เราอย่าไปเทติดหลักแดงเด้อให้มันห่างเมตรนึง ห่างให้มันขยับมาทาง
คนบอกผมแล้ว
ด้านขวามือ
ทำไปยางใช่ไหม
ฮะ
ทำทาง
มันข้ามทางนั้นแหละธงมันต้องข้ามไปทางที่เราเทนั่นแหละ
ใครจะกล้าข้ามหนูนะจะปะเนี่ยตัวถือไหม
มันก็ใส่สูงๆแล้วเนาะเวียนบะเด้
ก็เดี๋ยวต้องดูมันต้องตัดกอไผ่ออกอ่ะ เป็นบางส่วน แล้วก็ไอ้พอ เราข้ามไปอ่ะเราเขาให้เทจากหลักแดงอ่ะทง
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ
ไปชนกอไผ่ใหญ่สองกอ
อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม
เทไปถึงกอไผ่ใหญ่สองกอเลย